นะครับสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับวันนี้ก็ <coughs> แต่งเสียงนะครับเอฟเฟกนะครับใครที่ จะส่งมา set up แบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่จะซื้อขายกับผมก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ นะครับก็จะตั้งเสียงให้ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ 12 เสียงเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวเขาก่อนนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็จะมี 1 2 นะครับ กดได้นะครับ 2 อันนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ 1 สวิตช์นะครับ 1 ปุ่มเนี่ยกดได้ 2 เสียง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผมตั้งให้อารมณ์แบบว่าเป็น clean นะครับ เป็น clean แบบ ambient เห็นไหมครับ การตั้งเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเราตั้งดีๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันส่งเสริมกับบรรยากาศของเสียง มันทำให้ได้ความรู้สึกและก็อินไปกับมัน ถูกไหมอ่ะ เสียงที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบว่า เป็นคอร์ดก็ได้ เป็น overdrive อ่อนๆ นะครับนะ มันสามารถตีเป็นคอร์ดได้ หรือว่าจะเล่นเป็น rhythm ก็ได้ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับต่อมานะครับปุ่มนี้ เป็น rhythm นะครับ rhythm แบบว่ามันๆเลย <coughs> นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่อารมณ์คนตั้งเลย <laughs> นะ มันน่าเสียดายตรงที่ตัวนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะแชร์เป็นแบบ เป็น preset เสียงให้ได้อะไรเงี้ยนะครับถ้าแชร์ได้นะเหมือนพวก Kemper นะน่าจะทำมานะแต่รุ่นใหญ่เขาอะนะครับตัวใหญ่ Cortex นะCortex แชร์ได้นะครับแชร์เป็นแบบเป็นไฟล์เสียงเลยได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันไม่สามารถทำได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้มันแบบว่า แชร์โปรไฟล์เสียงกันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือถ้าใครส่งมาตั้งเนี่ยก็จะต้องนั่งปรับมือมันค่อนข้างจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะโอเคเสียงต่อมาคือเสียงอะไรเอ่ย เอาเป็นเสียงโซโล่ บอกได้เลยเจ้าตัวเนี้ย คือตัวมันเล็กนะแต่เสียงมันโคตรดีแล้วแบบว่ามันจบจริงมันได้เลย เสียงมันได้จริงๆนะ จริงๆแล้วใน EQ เราสามารถจะปรับให้มันแบบ จริงๆแล้วมันสามารถหนาได้อีกเลยนะครับ นะครับอันนี้ผมปรับ EQ ปรับนี้ให้ใหม่อีกด้วยนะครับโอเคต่อมานะครับมาดูกันที่ Foot Switch ตัวนี้เลยนะครับ Foot Switch ตัวนี้นะครับนะช็อกโกแลตนะครับก็ จะ ตั้งให้เป็นแบบว่ากด1ทีนะครับก็เป็นอีก1เสียง เป็น clean ก่อนนะครับ คอร์ด นะครับพอกดค้างลงไปก็เป็นอีกหนึ่งเสียงเนี่ยเห็นไหมครับแบบเนี้ย เป็น clean chorus เห็นไหมครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณไม่ต้องย้ายแบงค์ไปไหนเลยเห็นไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เสียงนะคุณ12เสียงโอ้โหใช้แบบทั้งเพลงช้าเพลงไวก็ได้เลยสบายๆเห็นไหม เวลากดอีกหนึ่งทีก็เป็นเสียงคลีนปกติ นะครับคลิปวิธีการตั้งผมได้ทำไว้ใน YouTube แล้วนะครับยังไงก็ไป ลองดูกันได้นะครับ พิมพ์ว่า Nano Cortex and Foot Switch Chocolate นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า JUMBOH นะครับมันก็จะขึ้นของผมเลยนะครับโอเคต่อมาอันที่2อันที่2ก็จะเป็นแบบว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือน เป็นพวกเหมือน ผมจะตั้งให้เป็นออกแนวแบบ clean solo หน่อย นะครับก็จะมี delay นะครับเดี๋ยวก็จะปรับ delay ให้มันแบบว่า ชัดเจนหน่อย delay แล้วก็ reverb ให้มันก้องๆหน่อยแล้วก็ ปรับย่าน EQ ให้มันหนาขึ้น เห็นป่ะมันก็จะออกแบบว่าเป็น clean solo เห็นไหมครับพอเรากดค้างนะครับมันก็จะเป็น จริงๆแล้วมันคือเสียงเดียวกันแต่ว่า ผมเพิ่มไดเข้ามา เห็นไหมครับ จริงก็เพิ่มได้อีก แต่ถ้าเกิดสมมุติมันแหลมไปแล้วก็ ลดหางแหลมลงมานะมันก็จะมี delay แบบเพราะๆเลยนะครับต่อมาปุ่ม C นะครับปุ่ม C อันแรกก็จะเป็นแบบว่า นะเป็นแบบว่า rhythm นะครับ rhythm กระชับกระชับ นะครับนะแต่ถ้าเราเหยียบปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบว่า rhythm แบบว่า gain เยอะๆหน่อย โอ้โห บอดี้สแลมมันจะแบบสบายๆนะครับอันปุ่ม D นะครับจะเป็นโซโล่ทั้งหมด นะครับโซโล่แรกก็จะเป็นแบบโซโล่แบบว่า gain ไม่มี overdrive boost พ่วงนะครับจะเป็นแบบว่าโซโล่แบบ amp pure ๆ แต่ถ้าคุณอยากมันมือนะครับ ก็กดค้างได้เลยครับนะโหทั้ง drive และก็ทั้ง overdrive จริงๆแล้วไดขนาดนี้ก็โอ้โหแบบมันเหลือๆอยู่แล้วนะ <laughs> เล่นง่ายเราจะเพิ่มตรงนี้ได้อีกนะครับเอาเพิ่มได้อีกนะ เห็นไหมเพิ่มจนมันหอนได้เลยนะสักหอนแบบสากๆเลย โอ้โหแบบสุดจัดจริงนะ ระบบเสียงโคตรดีนะ นี่คือผมเปิดทั้ง drive แล้วก็ทั้ง overdrive boost กันอยู่นะ นี่ผมปิด volume อยู่นะ ยังไม่มีเสียงจี่เลยนะถ้าเปิดมาเนี่ยลืมเลย เห็นปะเนี่ยระบบเสียงโคตรดีนะ ใครจะส่งให้ผมปรับแบบนี้ก็ยินดีเลยนะครับ ทั้ง2อย่างเลยนะครับผมราคาก็คุยกันได้นะครับนะเพียง 999 บาทนะครับ อยากให้อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็แชร์ preset เสียงได้เร็วๆจัง <laughs> นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวนี้ต้องปรับมือใหม่หมดเลยนะต้องปรับมือใหม่หมด แต่ว่าผมเสียงพวกนี้นะครับ ผมจำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในหัวผมอยู่แล้ว จิ้มปุ๊บก็ใส่ EQ ใส่อะไรแต่งนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หรือว่า request มาก็ได้นะครับ อยากจะแบบสมมติปุ่ม1เป็นคอรัส ปุ่ม2เป็นโซโล่ ปุ่ม3เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ request แล้วก็ส่งมาได้นะครับ เพียง 999 บาท โปรโมชั่นไปเลยนะเนี่ย 2 ตัวเลยนะ นี่ครับ ทั้ง Nano Cortex แล้วก็ตัว Foot Switch Chocolate นะครับ แต่ว่าถ้าส่งมาเนี่ย อุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ ก็จะมีตัวนาโน มีสายนะครับ แล้วก็ Foot Chocolate ให้ครบมาเลยนะครับ ส่วนหม้อแปลงผมมีอยู่แล้วนะครับ โอเคทุกตัวก็จะมีรีวิวแบบเนี้ยให้ท่านดูอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับนะใครที่ส่งมาก็มั่นใจได้เลย นะครับจริงๆแล้วปรับเนี่ยไม่นานหรอก นะครับแต่ว่ารีวิวนานหน่อย <laughs> เพราะถ้าเกิดไม่รีวิวเนี่ยเดี๋ยวท่านจะไม่รู้ว่า เราปรับให้อะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ บรรยายนะครับเกี่ยวกับเสียงต่างๆอะไรพวกนี้ด้วย บอกได้เลยโคตรดีฮะอยากขายทิ้งผมบอกได้เลยตัวนี้โคตรดีเอาจริงๆถ้าเราปรับเป็น ถ้าเราอยู่มันดีๆนะ นะครับนะ ก่อน จบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันนิดนึงนะครับกีตาร์กับเอฟเฟกต์มันอยู่เฉยๆนะครับ มันจะไม่ดัง นะครับคนเล่นสำคัญมากๆ 90% เลยนะครับนะคนดีดนี่แหละฮะ สำคัญที่สุดทุกเอฟเฟกต์ทุกอย่างกีตาร์ทุกอย่างมันมีคุณค่ามันมีคุณภาพเสียงในตัวมันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะก็อย่าไปโทษเอฟเฟกต์ บางทีต้องโทษที่ตัวเราด้วยนะครับ <laughs> อันนี้สำคัญเลยนะครับบางทีบางท่านเนี่ยเคยผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยอุ้ยไม่ชอบเสียงเลยเสียงไม่ดีโน่นนี่นั่นมาเจอผมเลย ได้หมดเลยผมปรับให้ตามใจคุณชอบเลยนะครับโอเค ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับผมนะใครจะส่งมา set up รังสิตคลอง1 นะครับ แล้วก็โทร 0831655688 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0831655688 ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยจัดไปครับผม